ขอโอกาสค่ะ คำถามแรกนะคะมาจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เป็นผู้ปฏิบัติธรรมทางออนไลน์ค่ะ เมื่อเราเจ็บป่วยมากๆ และอาจรู้สึกกลัว หลงทาง และไม่มั่นใจว่าความตายนั้นจะพาเราไปที่ไหน ในเวลาแบบนี้เราควรจะเผชิญหน้ากับมันอย่างไรดีครับ เพื่อจะสามารถจากไปได้อย่างสงบโดยไม่รู้สึกกลัว
คำถามนี้ นะก็ดีเราแสดงว่าเรา มีความคิดที่ถูกต้องแล้วว่า เรานี้มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความแก่ความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา เราไม่สามารถล่วงพ้น ความแก่เจ็บตายไปได้ ที่ถ้ามัน ตายไปเลยก็ไม่เป็นไรครับที่ก่อนจะตายมันจะเจ็บป่วยมากๆเนี่ย เราจะรักษาจิตเราได้ยังไง ให้จิตของเรานั้น สู้กับ เวทนาได้ เพราะถ้าสู้เวทนาไม่ได้ก็อาจจะหลงหลงตายไป ที่ถ้าคนเราเนี่ยก็มีเรื่องของกรรม บางคนนั้นไม่มีวิบากกรรม เกี่ยวกับการทุกข์ทรมาน อาจจะหัวใจวายตายไปง่ายๆนะ ไม่ทุกข์ทรมาน บางคนก่อนจะตายก็เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ด้วยกรรมที่ทำมา อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เรื่องหนึ่ง นี่เราจะสร้างความมั่นใจของเราได้ไงก็ปัจจุบันนี้เนี่ย เราต้องพยายาม ภาวนาหรือว่าเจริญสติ ให้ตั้งมั่นมากๆก็สร้างความดีให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ เพราะเมื่อเราเห็นภัยแล้วว่าภัยแห่งความเจ็บปวด เจ็บป่วยก็จะมาถึงเรา เราต้องสร้างความดีให้เต็ม ความสามารถของเราเลย จะยกตัวอย่างเหมือนกันให้ฟังว่า มีโยมคนหนึ่งเขาก็เป็นโรคมะเร็ง ขั้นสุดท้าย หมอไม่มีทางรักษา เขารู้สึกว่ามันจะทุกข์ทรมานก็อยากจะ ทำร้ายตัวเองให้ถึงแก่ชีวิต แต่ด้วยที่ว่าบุญ ที่เขาเคยสร้างวัดเขาเคยถือศีล เขาเคยทำบุญทุกวันพระ เมื่อเขาเข้าไปวัดแล้วก็มีความสุขใจ อยู่ในวัดได้ทั้งวัน นะ บุญอันนี้ก็มาให้ผล ทำให้เขารู้สึกใจสงบเย็นขึ้น พูดน้อย ภาวนาพุทโธอย่างเดียวนะ เป็นเวลาถึงหกเดือนนะ ในสุดเขาก็จากไปด้วยความสงบ ไม่ได้ทุกข์ทรมาน ในเรื่องของบุญที่มาให้ผล เพราะฉะนั้นเราก็พยายามสร้างความดีมากๆล่ะ เท่าที่เราจะทำได้ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทานศีลภาวนานั้น เรียกว่าก็จะเป็นธรรมะ ที่จะรักษาใจของเรา ให้เรานั้นไม่หลงตายไปสู่ทิศทางที่ดี ภพชาติที่ดี
ผมรู้สึกกังวลเรื่องความตายเป็นอย่างมาก เราสามารถตายระหว่างทำสมาธิได้หรือไม่ครับ
อันนี้ก็ นับว่าดีนะเรามี ความกลัวความกังวล ก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะ ทำใจให้ สงบนิ่ง นึกคิดถึงพุทโธธัมโมสังโฆบ่อยๆคิดถึงความดี ฝึกใจให้สบายก็จะเข้าหลักว่า เราละบาป บำเพ็ญบุญในใจเนี่ยให้มันดี เสมอ ถ้าใจเราเริ่มเศร้าหมอง ก็ให้รู้ ให้มีสติรู้แล้วก็แก้ไข ให้ใจเราเป็นบุญเป็นกุศลซึ่งก็ต้องมีทุกคนนะ ความเศร้าหมองของใจ เป็นธรรมดากิเลสมันจรเข้ามาโลภโกรธหลงมาเราก็รักษาใจละ ระวังก็พยายามปรับปรุง จิตของเราให้ดีทุกวันทุกวันทุกวัน เมื่อเราทำอย่างนี้เป็นประจำ อยู่เสมอแล้วก็เป็นกรรมที่เราทำประจำเราสวดมนต์เรานั่งสมาธิภาวนาสร้างบุญกุศล เราก็ระลึกก่อนจะนอนเราก็ระลึกถึงบุญ ที่เราได้ทำกันที่มาแล้ว หลายปีหลายเดือนจนถึงปัจจุบัน เราก็หลับไปใจก็สบายตื่นขึ้นมาก็ตั้งใจสร้างความดีอีก ทำอย่างนี้ เมื่อ เรา จะถึงเวลาที่ร่างกายมันจะต้องตายใจเราจะคิดถึงบุญได้ง่าย ทีก็ไป จิตจะผ่องใสเราจะไปเกิดที่ดีนะ ให้เรามั่นใจทำจนมั่นใจว่าเรา โอกาสที่จะไปดีนี่มัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นะพยายามทำ
คำถามต่อไปนะคะมาจากคุณฐานซิ่วชงจากเกาหลีนะคะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมทางออนไลน์ค่ะ หลังการฝึกปฏิบัติแบบเจริญสติมา เจ็ดถึงแปด ปี โยมก็ยังไม่สามารถมองเห็นกิเลสของตนเองและผู้อื่นอย่างเป็นกลางได้และรู้สึกไม่พอใจเลย ซึ่งความรู้สึกโกรธนี้ก็ค่อนข้างหนักหนามาก โยมกราบขอคำแนะนำจากหลวงพ่อในเรื่องนี้ด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
นั่นแหละเราตั้งใจตั้งหลายปีเนาะ คราวนี้มาดูก่อนว่าเราเจริญสติ เราเจริญสติก็เกิด ทำสติให้มันดีขึ้น แต่ในขณะที่เราทำเนี่ย สติเราดีขึ้นหรือเปล่าล่ะ ถ้าสติดีขึ้นเราก็จะพอมองเห็นใช่ไหม ว่า ความโกรธเกิดขึ้น เราจะอดทนเราจะฝึก ความโกรธมันจะ ที่เคยรุนแรงก็จะน้อยลง เช่นมันเคยเกิดสิบครั้งก็เหลือเก้าเหลือแปดเหลือเจ็ดครั้ง ก็จะดีขึ้น ถ้าเราฝึก ได้ถูกวิธีนะ อย่างเช่นว่าเราไปนั่งสมาธิ ชั่วโมงหนึ่งเราก็คิดไปชั่วโมงหนึ่ง ก็ไม่ได้อะไร ก็จะได้อยู่ก็ได้ขันติ เราไปเดินโยกมก็ฟุ้งซ่านไปตลอดความสงบไม่ได้ ผลแห่งการ เจริญสติมันก็น้อย หลวงพ่อชาเปรียบเทียบเหมือนกับเรา ไปตกปลาในบ่อน้ำที่มันไม่มีปลาตกยังไงกี่ปีเจ็ดปีแปดปีก็ไม่ได้ปลามาหรอก เพราะอะไรเพราะในนั้นมันมีปลา การที่เราจะเดินโยกมสมาธิเจริญสติต้องให้มีสติอยู่ แสดงว่า สติของเรามันไม่ได้เจริญมันก็เลยไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลกิเลสก็ รุนแรงขึ้นอีกก็โมโหอีก โกรธตัวเองอีก อย่างน้อยก็ไม่เป็นไร นะ เราทำบารมีก่อน เราโกรธก็รู้สึกว่าเราโกรธ มีสติอดทนก่อน วันใดวันหนึ่งนะ เราทำไปไม่หยุด ก็จะดีขึ้น จะสงบขึ้น เจ็ดปีแปดปียังไม่ได้ไม่เป็นไร ฝึกไปอีก อาจจะได้ปีที่เก้าก็ได้ปีที่สิบก็ได้หรือใกล้แล้วก็ได้ อย่าเพิ่งไปเสียใจ ให้มีสติ ดูจิตของเราโกรธก็รู้ไม่โกรธก็รู้ นะอดทนไว้ ทำไม่หยุดวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จได้